คุณอยากรับสองแก้ว
อ้าวนี่สองแก้ว
หนึ่ง สอง สอง สอง
น่าอร่อยมาก
จะสแกนจ่ายหรือพร้อมเพย์
มีด้วยเหรออ้วน
ไม่มีอ่ะ
เอ้าแล้วพูดทำไม
สามสิบบาท
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน
เออทุกวันนี้นะผมเหนื่อยมากเลยกว่าจะตามคุณมาทำงานได้เนี่ย
เหนื่อยและท้อต้องรออีกนานเท่าไหร่
นานมากเลยกว่าจะขัดนู่นขัดนี่
ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอแล้วกัน
ผมอยากจะทิ้งคุณให้นั่งคนเดียวจริงๆเลย
เอาถ่ายหรือยังเนี่ยมันหนักนะ วันนี้ขายน้ำแตงโมปั่นหวานเย็นชื่นใจจ้า ลูกใหญ่หรือไม่ใหญ่ดูเอาเองกันแล้วกันอ้าวยังให้ฉันวางอีกเหรอคุณมันหนักนะเนี่ย
นี่นอนเดี๋ยววันเนี้ยเราไปชวนพวกนางเป็ดแข่งเกมกันไหมแพ้ดิแพ้อะไรเนี่ยเจ๊ไปซื้อมาเอง
เจ้าสองตัวเนี้ยมันวางแผนอะไรก็ไม่รู้โล
อ๋อตอนเนี้ยเคยดูแล้วน้ำส้มปั่น
เหรอ
เออสองตัวเนี้ยมาหลอกกินฟรี น่ะเห็นปะขายน้ำส้ม
แต่วันเนี้ยฉันอยากกินน้ำแตงโมอ่ะ
ก็ทำกินดิ
ติดอยู่อย่างเดียว
ติดแหละ
ทำไม่เป็น
ตุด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  ฮัลโหลอ้วนวันนี้ที่ร้านขายอะไร ฮะน้ำแตงโมเหรอ
ฮะรู้เหรอว่าฉันอยากกิน
เตรียมรอรับแรงปะทะได้เลยเดี๋ยวส่องเจ๊จะไปเยือนอ่าโอเคแค่นี้แหละ <laughs> ฉันรู้แล้วจะเล่นเกมหลอกกินฟรีมันยังไงไปดินอน
ไม่อะขอดูตอนนี้ให้จบก่อน
โอเค
น้องสาวครับอากาศร้อนๆแบบนี้มีน้ำเย็นๆให้พี่ต๊อดดื่มไหมเจ๊
นี่มันร้านขายของเล่นขายขนมจะมีน้ำขายได้ยังไงล่ะคะ
<coughs> ถ้าหาให้พี่ต๊อดได้นะพี่ต๊อดบวกให้แก้วละยี่สิบ
แป๊บหนึ่งค่ะ ฮัลโหลเจ้าอ้วนวันนี้ขายอะไรจ๊ะ ฮะน้ำแตงโมปั่น
โอ้พี่ต๊อดชอบพี่ต๊อดชอบ
เอามาแก้วนึง
อืมสองเลยจ้าพี่ต๊อดเลี้ยงเอง
งั้นสองเลยอ้วนเร็วๆน่าอย่าให้รอนานโอเคงั้นแค่นี้แหละ
อืมขอบใจมากเลยนะที่เป็นห่วงเป็นใยพี่ต๊อด
ถ้าไม่ได้ตังค์นะฉันไม่ทำหรอก
โอเค โอเค ดักกี้สองแก้ว จัดให้ ชายไปสั่งดิ
คุณย่าคลัชน้ำแตงไทยปั่นสองแก้วคลัช
พูดก็พูดไม่ถูก
อ๋อ
ก็สั่งให้มันถูกเลยสิ
อ๋อแตงโม
อ่า
โอ้โห ผมได้จังหวะเลยแตงโมแตงโมแตงโมอ๋อ้
โอ ยลำบากนะก็ไม่ต้องพูดหรอก โอเคสองแก้วนะจัดให้ สานะแขนโลไป เดี๋ยวเนื้อไม่แน่นใส่ครึ่งชิ้ว เห็นไหมเนื้อแตงโมคือลือคือลือน้ำเชื่อมเราไม่ใส่เราใส่น้ำแดงนะจ๊ะโฆษณาเข้าได้นะคะ ต้องตวงไม่งั้นเดี๋ยวมันผิดสูตร
เออพูดเยอะมากเลยนะครับ
เอ้าก็ต้องตวงสิเผื่อคนเขาไปทำก็จะได้ทำถูก มาปั่นเลยไม่ต้องรอ เปิดฝาเตรียมเท เติมด้วยโตแมงท็อปปิ้ง
คืออะไรครับ
ก็แตงโมไงพลาม เห็นไหมสวยงามน่ากินขนาดใส ใส่หลอดลงไปก็คือเสร็จหนึ่งแก้ว น้ำแข็งอะเย็นทุกก้อนนะแต่บางก้อนก็ไม่เย็น
ทำไมไม่เย็นหรอครับ
ก็ขายตอนเช้ามั่งตอนกลางวันมั่งจะเย็นได้ไงอ่ะ เห็นไหม รู้เปล่าชายไก่ทำไมแตงโมสีแดง
เออไม่รู้ครับ
ถ้ามันไม่แดงก็ไม่มีแรงเดินไงจ๊ะ
อะไรครับเนี่ย
แน่นเครื่องแน่นเครื่องแน่นเครื่อง หัวใจของน้ำแตงโมปั่นคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ก็แตงโมไง ปิดฝาเตรียมไปส่งลูกค้าได้แล้วจ้ะ ถือดีๆอย่าไปสะดุดยอดหญ้าที่ไหนนะ
ครับครับย่อย่าอย่างผมเลย
อ่ะไปรีบไป
ได้แล้วดักกี้แอนตอด
ขอบใจ
ใจขอบใจ
มาเก็บตังค์มา
เออ
พี่ต๊อดขอดื่มก่อนนะครับก็คอมันแห้งก็คอมันแห้งก็คอมันแห้งก็เลยต้องกินน้ำปั่น อร่อยมากเลยนะครับหน้าร้อนกินน้ำแตงโมปั่น
น่าอร่อยมาก เป็นอะไรเหรอคะพี่ต๊อดปวดหัวเหรอ
โอ้ยต๊อดจีต๊อดจีด
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ต๊อดที่เลี้ยง
อืมรับรักพี่ต๊อดด้วยนะครับ
งั้นหนูวางแล้ว
อ่ากินไปก่อนกินไปก่อน โอ้โหร้านนี้มีเนื้อแตงโมด้วยนะ
หรอคะ
ใช่จ้า เอ๊ะทำไมเนื้อแตงโมเป็นสีแดงนะหรือว่าเป็นเหมือนความรักของเรา
อะไรคะเนี่ยพูดเองเออเอง
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่รักพรุ่งนี้ก็ต้องรักมะรืนก็รัก
ชาติหน้าหนูก็ไม่รัก
ฮะ
รีบกินรีบจ่ายตังค์เถอะค่ะ
เฮ้ยพี่ต๊อดเสียใจนะ
อืม จี๊ดหมองเลย
ไม่เป็นไรพี่ต๊อดจี๊ดเป็นเปื้อน
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
วันนี้ขายอะไร
ขายน้ำแตงโมปั่นครับ
เอาหนึ่งแก้วค่ะ
โอเคครับ อ้าวกี้มาเมื่อไหร่
อ้วนหน้าร้อนขายน้ำปั่นเนาะ
ครับ
กี้ชอบมากเลยสั่งหนึ่งแก้วสิ
เออขอคิดดูก่อนนะ
อ้าวเป็นคนขายของขอคิดดูก่อน
อืมเธอไปสั่งเองไป
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะก๊อกกี้
ปุกกี้ค่ะ
โอ้มีเธอเนี่ยเรียกยากจริงๆเลย
คุณย่าเรียกยากอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ
เออเออนี่หาว่าฉันโง่เหรอ
เปล่าค่ะ
สมัยเด็กๆนะฉันน่ะไม่มีตังค์ไปโรงเรียนหรอก
โอ้ยดราม่าได้อีกหนูไม่ได้ว่าแบบนั้นค่ะ
ต้องสั่งน้ำสองแก้วย่าถึงหายเศร้า
นั่นมาเวขายของ หนูสั่งสองแก้วก็ได้ค่ะแต่จ่ายราคาแก้วเดียวนะคะ
งั้นกินแก้วเดียวพอ รู้เยอะนะ เอาแก้วเดียวพออย่าก๊อกกี้
ปุกกี้ค่ะ
นั่นแหละ
คุณย่าครับหยุดก่อนน้ำแตงโมปั่นได้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็ปั่นได้ทุกอย่างแล้วครับ
ถ้าคนดูอยากให้ทำน้ำอะไรคอมเมนต์มาครับ อืมคลิปต่อไปนะสับปะรดดีไหมนะ
ต้องถามคนดู
น่ากินฝุดๆเลยครับย่า
แน่นอนเจ๊แก้ววังประกงอ่ะทำอะไรก็อร่อย อ้าวเสร็จแล้วไปส่งคุกกี้
เอ้าอยากเรียกชื่อก็ถูก
ยากกับกวนเขาอย่างนั้นแหละ
อ๋อครับ
ไปไป
ได้แล้วก็แก๊ก
โถทั้งย่าทั้งหลาน เอ๊ะทำไมมีสองชั้นน่ะ
เอาลูกค้าจะได้กินน้ำไงมันจะได้ไม่มีแต่น้ำแข็งอยู่ข้างบนเป็นไงการวางระบบของผม
มันก็เป็นแบบนั้นไงอ้วน จริงๆนะถ้ามีเค้กแตงโมอ่ะแจ่มเลย
เออผมลืมคิดไปเลย กี้ลองดูดน้ำปั่นสามวิ
อืมแข่งกินน้ำปั่นมาแล้ว
หนึ่ง สอง สอง สอง
อืม มันไม่สามนาทีอ่ะมันกี้ขึ้นสมองแล้วเนี่ย
สามโอเค
อ้วนเก็บตังค์ด้วยเดี๋ยวกี้จะไปนั่งเล่นห้องนางเป็ด
สามสิบ จะสแกนจ่ายหรือพร้อมเพย์
มีด้วยเหรออ้วน
ไม่มีอ่ะ
เอ้าแล้วพูดทำไม
สามสิบบาท
อ่ะ
thank you
โห พี่ตอนอะไรคะเนี่ย ตามมายันห้องเลยเหรอ หนูจะนอน
เดี๋ยวพี่ต๊อดร้องเพลงให้ฟังนะครับ
นางดักมาแข่งเกมกัน
อ้าวตอสมาทำอย่างอะ
เออคือผมมาคอยตบยุงให้น้องเขานะครับ เดี๋ยวยุงกัด เดี๋ยวผิวน้องเขาจะไม่สวยไม่งาม
ดักกี้ลุกมาเดี๋ยวนี้
ตอสลุกดิ
ไม่
ค่ะ อย่าไปกลัวมันดิ
มันเป็นแก๊งไถเงินฉันกลัวไว้ก่อน
เอ็งกลัวว่าจะแพ้เกมยิงธนูของข้าใช่ไหม
เอ้ยอย่ามาท้าน้องเขาเดี๋ยวแข่งกับพี่ต๊อด
ตอดไหนบอกจะแข่งไง
อืมต๊อดชอบดูวี่ดูวี่
เฮ้ย ดักกี้ มาแข่งกัน
เออ มา แพรเลี้ยงน้ำปั่นนะจะอ้วนนะ
เออ สั่งไว้แล้วเว้ยสองแก้วอะถ้าแพ้นะ เอาไปเลย
เฮ้ยเอาของฉันไปด้วยเหรอ
ไม่ต้องไปกลัวไม่แพ้
เนี่ยคือสิ่งที่ฉันกลัว
อ่ะ ดักกี้ค่ายเริ่มก่อนเลย แพ้อย่างงอแงนะเว้ย
ใครงอแง บับเข้าให้
เฮ้ย เมื่อกี้ฟุก
ดูอีกลูกหนึ่ง
ฟุกอะไรบ่อยๆอ่ะ เอาไป เจ้ารีนับคะแนนไป
ยังจะนับอีกเหรอแปดสิบแปดสิบหกสิบ
แปดสิบแปดสิบหกสิบเอ่อรวมกันเป็นสามสิบ
บ้านแมวเองอะดิสามสิบอะสองร้อยยี่สิบเว้ย
โอ้โหนางเป็ดกินเลขไวตบมือ เรากลับแล้
หยุด
ว
น้ำปั่นฉันต้องเสียแน่เลย
เฮ้ยไม่คิดว่าฉันจะเข้าร้อยมั้งเหรอ
เฮ้อไม่
เฮ้ยให้กำลังใจดีเหลือเกิน
เดี๋ยวฉันถือแล้วส่งไปให้
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเจ้าอดีตลูกน้อง ดูนะบุ๋ยบุ๋ย คมคมหนึ่งร้อยไป
โอ๊ย โอ๊ยยิ่งมาทำแมวเลยเนี่ยหัวคนนะ
มันพลาด
ของจะโลแปดสิบหกสิบหัวกระบาลคนแพ้
ไหนๆก็แพ้แล้วโชว์อีกลูกหนึ่งไปคลมคลม
ดูสิฉันยืนจ้องมันอยู่ขนาดเนี้ยมันจะกล้ายิงไหม มันกล้าค่ะเฮ้ยถ้าโดนหัวฉันเนี่ยมันจะเป็นไรไหม
ก็ไม่ใช่หัวฉันนี่
เฮ้ย
น้ำปั่นสองอันอัน
เอ๊ะโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
เอาอีกแล้วจะบอกแม่ค่ะว่าติดศูนย์ใช่ไหม
อืมแต่ว่าถ้าแบบว่าข้าไม่ได้กินน้ำปั่นใช่ปะปากมันก็อาจจะพูดได้
คือวางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่จะแพ้หรือชนะก็ได้กิน ฉันมีความสุขและขออีกนัดหนึ่ง
ฉันยืนจ้องมันหนักๆเลยมันจะยิงเปล่าดูซิมันจะกล้าไหม มันกล้าจริงๆ
เฮ้ยชายของเจ้าโรตเตอรี่ลืมเลยไปสั่งด่วน
แล้วคุณต้องทำอะไรอ่ะ
ผมไม่คอลเซ็นเตอร์ไง
โอ้สบายเกิน คุณอยากหลับสองแก้ว
อ้าวนี่สองแก้ว
เอาที่มันมีน้ำปั่นด้วยสิครับ
เอาก็สั่งมาสิบอกสองแก้วสื่อสารให้มันรู้เรื่องนะ
อ้าวชายผิดซะงั้น
อืม ขายของนะต้องยิ้มให้ลูกค้าหน้านะอย่าไปบึ้งตึง
หน้าไม่ได้ตึงครับแต่มันตึงเอง
ไปเล่นตรงนู้นไป ขายดีจริงๆเลยวันเนี้ย เสร็จแล้วจ้ะแก้วที่สอง เอาไปส่งของแยมโลของแพนนี่ลูก
ครับ โอ้ยขายของเหนื่อยจริง
เฮ้ยอย่าบ่น ได้แล้วโรลี่
ไม่มาพรุ่งนี้เลยอ่ะ
งั้นผมกลับ
เอ้ย
เอาไปโรลี่
ขอบใจ
เฮ้ยโลสงสารพี่ต๊อดอะเขานั่งอยู่คนเดียว
<laughs> พี่ต๊อดนั่งเหงาเหงาอยู่คนเดียวเลย
เราไม่ได้ใช้เขามาเมื่อไหร่
โอ้โหหวานฉ่ำ
ยังไม่ได้กินเลยแบบเนี้ยเขาต้องเรียกว่ากินมา
ลีลี่ซื้อให้อีกแก้วดิ
บอกพี่ต๊อดดิ
ไม่เอาอ่ะ
นวดเชดีๆก่อนเดี๋ยวเลี้ยง อุ๊ยโอ้โหพูดอย่างเงี้ยโทรศัพท์ในมือสั่นเลยดีๆ
ค่ะพี่โล
พี่ต๊อดอยากนั่งตรงนี้ไหม
อยากครับ
งั้นเลี้ยงพวกเราหน่อย
ได้ครับขอนั่งได้คนครับ
เอาชายเก็บตังค์ร้อยยี่
เอาไปร้อยยี่นั่งได้คนนั่งได้คน
ให้มาทำไมอ่ะ
เอ้าเป็นเพื่อนกันนั่งด้วยกันไม่ได้หรอ
เป็นเพื่อนกันเพราะว่ากินน้ำแก้วเดียวเนี่ยนะ
แก้วเดียวที่ไหนสองเงียบไปเลย
ขอบใจมากครับ
ไม่เป็นไรพี่ต๊อดนั่งไปคิดว่าเป็นห้องตัวเอง
อ้าว
รีสามสองหนึ่งกิว อืม พี่ต๊อดตามไปนะคะ
ครับตามบ้ายตามบ้ายครับ
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายน้ำแตงโมปั่นหวานเย็นสดชื่นสู้ชีวิต
กินแล้วมันจี๊ดฟันมากเลยรี่
ต้องกินน้ำแข็งถึงจะหาย ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะชื่อว่า
ช่อง TINTIN เองครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ